สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคอกควายของน้องปัญญาเนาะค่ะ ที่เพิ่นลงคลิปไปวัง2-3มื้อนี่ค่ะเพิ่นจะขายเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะเพิ่นว่า พิกัดก็อยู่บ้านตบหูตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เดี๋ยวไปทักทายน้องเพิ่นก่อนค่ะกำลังย่างมาเลย สวัสดีค่ะน้องปัญญา
สวัสดีครับผมน้องปัญญาครับ
คือจะขายอีกแล้วนี่ใช่ว่าขายตอนนั้นก็พ่อเราไปไต้หวัน
ขายออกซื้อครับ
บ่พ่อจะขายออกขายเพิ่มว่าซั่นเถาะ
บ่แม่นได้ แม่นครับ
บ่มีคนเลี้ยงซอยยาย แม่นี่ให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
เขาว่าลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง
ผมว่ามันใกล้สิคลอดแล้วนี่เบิ่งนุ่ม
ท้องได้จักเดือนนี่
ไอ้ เพิ่นว่า8 เดือนครับ
เพิ่นว่า8เดือนนะคะ
ผมว่าบ่แม่น8 เดือนเนาะ
นมตึงแล้วเด้อค่ะ
ผมแนมเบิ่ง นมมันคือจั่งมันสิออกหั้นนะ ผมว่าบ่วิดไอ้ว่านเขาดอก
บ่วิดหวานข้าวดอกเพิ่นค่ะเพิ่นว่า สูงเท่าใดนี่ค่ะ
135ครับ
135เด้อค่ะนี่ลูกสองในท้องผสมหยังมา
ผสม เพิ่นบ่มีใบรับการผสมผสมบ้านๆมั้ง พ่อบ้าน
ผสมบ้านๆผสมพอพันธุ์นะคะนี่ ข้อสองอ่องอยู่เด้อค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่แต่บ่ชัดคือตัวนั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าข้อสองอ่องชัดอยู่
อัน
ห้องเท่าไดค่ะแม่นี่
ไอ้80ครับ
80
ต่อรองกัน
ต่อรองกันได้
แม่น
ตอนได้มาเท่าใดนี่
ได้มา72ครับ
ได้มา72ก็เลยห้อง80
แม่นครับ
แปลว่าราคาในใจประมาณ75สิบ่
ครับประมาณครับ ระยะแล้วแต่ระยะนะครับระยะไกลระยะไกลนะบ่ได้ส่งค่ารถส่งหยังกันนะ
หมายถึงว่ามีรถไปส่งให้เพิ่นนำบ่
บ่ครับถ้าเพิ่นขอค่ารถคือเมื่อวานไงเพิ่นขอค่ารถก็คือให้เพิ่น
อ๋อ
เพราะว่าผมฮ้อง60ผมได้
ขายได้เท่าใดตัวนั้น
50กว่า
กลัวนี่เท่าใด
กว่า5ครับ
55ขายไปละ55เด้อค่ะตัวนั้น ขายไปแล้วส่งไปแล้ว
แม่นครับส่งมื้อเช้าครับขึ้นรถไปส่ง
คนจังหวัดใดมาซื้อ
ไอ้ สระบุรีอิหยังโอ้ยบ่แม่นสระแก้วสระแก้วครับ
สาแก้วส่งไปสาแก้วเด้อค่ะตัวนั้น ตัวนี้ก็80ห้อง 80,000นะคะ
80ครับต่อรอง
ต่อรองได้ 80,000 บาทถ้วน
แม่นครับ
ต่อรองได้เด้อค่ะสูง135ท้องคลอดไปแล้วตัวหนึ่งค่ะอันนี้ลูกที่สองในท้องท้องใน8 เดือนแล้วค่ะ
แกไปแยกลูกไอ้แยกลูกแยกแม่มา
อ๋อตอนซื้อมาแยกลูกแยกแม่มา
แม่นครับ
ได้เห็นลูกมันบ่
ไอ้ผมบ่ได้เห็นของเขาเลยครับ ผมเห็นแต่แม่มัน
แม่ของแม่นี่
แม่ครับ มุก แม่นี่แหละครับเอาง่ายๆครับ ผมเป็นแม่ของเขานะครับคือแม่นี่แม่
หมายถึงตัวนี้ล่ะเห็นแค่ตัวนี้
แม่นครับ
ลูกมันบ่ได้เห็น
บ่ได้เห็นครับ
ห้อง80เด้อค่ะใครสนใจก็โทรมาต่อรองกับน้องเพิ่นได้ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
0855
0855
853
853
775
775น้องปัญญาเด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่บ้านตบหูตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบล80 80,000ค่ะ80,000 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องปัญญาหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
แบบนี้ ครับ
ขอบคุณ